ช่อง Tam Jai To Day บทที่หนึ่งสี่แปดสามลำแสงสีแดงทะยานสู่ท้องฟ้า สถานที่ทำการทดสอบอยู่ภายในขอบเขตของลานส่วนที่หนึ่งของคฤหาสน์ใหญ่ตระกูลโม่ คฤหาสน์ใหญ่ของตระกูลโม่หลังนี้เป็นคฤหาสน์ที่แบ่งออกเป็นเก้าส่วนครอบคลุมพื้นที่กว้างขวางเป็นอย่างมาก แค่จินตนาการก็เห็นภาพแล้วว่าตระกูลโม่มีขนาดใหญ่มากแค่ไหน สำหรับการทดสอบรายการแรกก็ง่ายดายมากซึ่งได้ผ่านไปอย่างรวดเร็ว โดยเหมือนกับก่อนหน้านี้ตอนอยู่ที่ทะเลสาบเย่หวาที่หลินหยุนทำการขยายสำนักคุนชางนั้น ตรงใจกลางของลานกว้างได้จัดวางหินศิลาสีดำก้อนหนึ่งที่มีความสูงขนาดครึ่งตัวคน คนจำนวนนับหมื่นได้แบ่งเข้าแถวออกเป็นสิบกว่าแถวเพื่อรอเข้ารับการทดสอบ การทดสอบของแต่ละคนนั้นง่ายดายมากก็คือมุ่งมั่นตั้งใจรวบรวมพลังทั้งหมดของตนไว้ที่ฝ่ามือ จากนั้นก็นำฝ่ามือไปสัมผัสที่หินศิลาสีดำนั้น โดยที่บนหินศิลาจะเกิดเป็นสีแดงสีส้มสีเหลืองหรือสีเขียวซึ่งเป็นสีที่แตกต่างกันออกไป แต่ละสีก็จะแสดงออกถึงความหมายที่แตกต่างกัน คนกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จะปรากฏขึ้นเป็นสีขาวอ่อน ฮ่าฮ่า พวกคนเหล่านี้จึงถูกคัดออกไปโดยทันที มีบางคนที่ทำให้หินศิลาปรากฏสีเหลืองอ่อนสีแดงอ่อน ซึ่งชัดเจนว่าได้มีการยกระดับขึ้นหนึ่งหรือสองขั้น แต่ก็ต้องถูกคัดออกไปทั้งหมดเช่นกัน มีเพียงแค่ผู้ที่ทำให้ปรากฏเป็นสีแดงเข้มจึงจะถูกคัดเลือกเอาไว้ สำหรับผู้ที่สามารถทำให้หินศิลาปรากฏสีแดงเข้มนั้นในจำนวน หนึ่งพัน คนไม่มีใครสามารถทำได้เลยแม้แต่คนเดียว สามชั่วโมงผ่านไป ในที่สุดก็ถึงคราวของหลินหยุนแล้ว เห็นหลินหยุนเดินขึ้นมายืนอยู่ด้านข้างของหินศิลาชายชราคนหนึ่งที่เป็นผู้รับผิดชอบตรวจสอบผลการคัดเลือกก็พูดกับหลินหยุนด้วยเสียงหนักแน่นว่ารวบรวมพลังทั้งแรงกายและแรงใจ แล้วนำมือไปวางไว้ที่หินศิลานั้นและรอคอยผลลัพธ์ หลินหยุนพยักหน้าเล็กน้อยจากนั้นก็นำมือไปวางไว้บนหินศิลานั้น ชั่วครู่เดียวลำแสงสีแดงได้พุ่งทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าพร้อมกับส่องสว่างขึ้นบนหินศิลานั้น ต่อมาหินศิลาก็เริ่มแตกร้าวขึ้น หลินหยุนรีบดึงมือกลับออกมา เวลานี้ทุกคนต่างก็ส่งเสียงอุทานกันขึ้นด้วยความตื่นตกใจ ชายชราที่อยู่ด้านข้างก็มีสีหน้าที่เปลี่ยนไปอย่างมาก เขาสามารถที่จะรับรู้ได้ว่าหลินหยุนเป็นผู้บำเพ็ญเซียนที่มีพลังบำเพ็ญ แต่หินศิลานี้ไม่ได้ใช้ทดสอบในด้านของพลังบำเพ็ญ แต่ใช้ทดสอบความแข็งแกร่งของรากทิพย์ รากทิพย์ยิ่งแข็งแกร่งมากเท่าไรพรสวรรค์ก็ยิ่งจะแข็งแกร่งมากเท่านั้น ในขณะนั้นเองบนหอสามชั้นภายในลานบ้านส่วนที่หนึ่งที่อยู่ไกลออกไปจากสถานที่ทดสอบมีผู้อาวุโสคนหนึ่งที่รูปร่างผอมบางมีผมและเคราสีขาวที่กำลังอยู่กับหญิงสาวในชุดกระโปรงยาวสีน้ำเงิน เวลานี้ผู้อาวุโสกับหญิงสาวทั้งสองคนก็กำลังจ้องมองมายังสถานที่ทดสอบ ขณะที่ลำแสงสีแดงเข้มส่องสว่างพุ่งทะยั่งท่านขึ้นสู่ท้องฟ้าแววตาของทั้งสองคนก็เปลี่ยนไปอย่างกระทันหัน ผู้อาวุโสที่อยู่ด้านหลังของหญิงสาวมีพลังบำเพ็ญที่สูงส่งและไม่เปิดเผยกลิ่นอายลมหายใจแต่เวลานี้ก็ถึงกับสูดหายใจลึกและพูดขึ้นอย่างไม่รู้ตัวว่านี่มันคุณหนูคนผู้นี้มีพรสวรรค์อย่างมาก เหนือจินตนาการเหลือเกิน หญิงสาวในชุดกระโปรงยาวสีน้ำเงินมีผ้าคลุมหน้าเผยเพียงแค่คู่ดวงตาสีดำที่งดงามเท่านั้น แม้ว่าจะมองไม่เห็นรูปลักษณ์ใบหน้าของเธอ แต่เพียงแค่คู่ดวงตาที่งดงามนี้ก็สามารถจินตนาการได้เลยว่านี่คงจะเป็นหญิงสาวพราวเสน่ห์ที่มีรูปลักษณ์ที่สวยสง่างามอย่างแน่นอน ลำพังแค่คู่ดวงตาก็สวยงามถึงขั้นที่ไม่สามารถอธิบายได้แล้ว เวลานี้ คนนับหมื่นที่เข้าร่วมทดสอบรวมถึงผู้คนที่มาร่วมชมการทดสอบนั้นต่างก็พากันเบิกตาโพลงหันมองไปยังหลินหยุนด้วยความเหลือเชื่อ พระเจ้าคนผู้นี้เป็นใคร ทำไมถึงมีพรสวรรค์ที่สูงส่งและแข็งแกร่งมากขนาดนี้ มันช่างน่าเหลือเชื่อมากเลยจริงๆลำแสงสีแดงเข้มสว่างเจิดจ้าขนาดนี้ถึงขนาดที่หินศิลาทดสอบจิตวิญญาณก็ยังไม่สามารถทนรับได้ถึงกับแตกร้าวออกเลยทันที คนผู้นี้น่าจะผ่านการทดสอบเลยล่ะสิ โทษทำไมไม่ใช่ฉันล่ะ ท่ามกลางผู้คนจำนวนนับไม่ถ้วนมีผู้ที่ชื่นชมรู้สึกว่าน่าเหลือเชื่อ มีผู้ที่อิจฉาจนเกิดความริษยา หลินหยุนเองก็คิดไม่ถึงว่าเขาแค่ใช้พลังจิตเพียงเล็กน้อยก็ทำให้เกิดผลลัพธ์ขนาดนี้ ทันใดนั้นก็ส่ายศีรษะอย่างจำใจและมองไปยังชายชราที่ตื่นตะลึงอยู่นั้นพร้อมกับพูดเบาๆว่าแท่นศิลาเสียหายแล้วขอโทษด้วย ชายชราจึงตั้งสติกลับคืนมาได้และส่ายมือไปมาพร้อมกับพูดขึ้นอย่างเคารพว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรคุณชายหลินหยุนใช่ไหมขอเชิญเข้าสู่ลานที่สองเพื่อรอทดสอบรายการที่สอง ตอนที่ลงชื่อสมัครนั้น ได้ทำการแจ้งชื่อไว้เรียบร้อยแล้ว ดังนั้นในมือของชายชราจึงมีบัญชีรายชื่อของผู้ที่เข้าร่วมทดสอบทั้งหมดจึงรับรู้ชื่อของหลินหยุน หลินหยุนพยักหน้าแล้วก็มุ่งหน้าเดินไปยังลานที่สองที่อยู่ด้านหลังของชายชราผู้นั้น เขาไม่ต้องการที่จะเหมือนกับสัตว์ที่อยู่ในสวนสัตว์ถูกผู้คนโอบล้อมจ้องมอง เมื่อหลินหยุนเข้าสู่ลานที่สองก็มีห้าคนที่กำลังรออยู่ในศาลาแล้วโดยหลินหยุนเป็นคนที่หกที่ผ่านการทดสอบ กี่คนนั้นนั่งอยู่ข้างโต๊ะหินที่ตั้งอยู่ใจกลางศาลาดื่มชาไปพลางและพูดคุยกันไปพลาง ด้านนอกศาลามีหญิงรับใช้สี่คนที่หน้าตาค่อนข้างดีคอยปรนนิบัติอยู่ด้านข้างตลอดเวลา เป็นอย่างที่คาดไว้เมื่อผ่านการทดสอบรายการที่หนึ่งแล้ววิธีการต้อนรับก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างมากเลย หลินหยุนกวาดสายตามองไปเล็กน้อยแล้วก็เดินตรงเข้าไปที่ศาลา เห็นหลินหยุนเดินเข้ามากี่คนนั้นต่างก็ลุกยืนขึ้นในทันที ลำแสงสีแดงที่พุ่งทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าด้านนอกเมื่อครู่นี้แน่นอนว่าพวกเขาต่างก็เห็นกันทั้งหมดแล้ว หลินหยุนเพียงแค่ยกมือแสดงความเคารพพวกเขาเหล่านั้นจากนั้นก็หาที่ว่างแล้วนั่งลง หญิงรับใช้ด้านข้างเห็นดังนั้น ก็รีบเข้ามารินน้ำชาให้ทันที สายตาของกี่คนนั้นต่างจับจ้องมาที่หลินหยุนชายหนุ่มในชุดคลุมสีแดงคนหนึ่งในนั้นที่มีท่วงท่าที่ไม่เลวได้ยกมือแสดงความเคารพต่อหลินหยุนพร้อมกับพูดขึ้นว่าไม่ทราบว่าท่านมีนามว่าอะไร ส่วนฉันอยู่เฮ่อแห่งตระกูลอยู่ในเมืองโม่ หลินหยุนพูดขึ้นว่าหลินหยุน เห็นว่าหลินหยุนตอบคำถามอยู่เฮ่อก็ยิ้มและพูดขึ้นว่าที่จริงแล้วก็คือพี่หลินเองเหรอเมื่อครู่นี้พวกเราต่างก็เห็นกันทั้งหมดแล้ว การทดสอบของพี่หลินเกิดลำแสงสีแดงทะยานพุ่งขึ้นฟ้าสว่างจ้าอย่างน่าทึ่งทำให้พวกเราต่างพากันอิจฉาเลยทีเดียว หลินหยุนได้ยินดังนั้นก็ส่ายศีรษะและพูดว่าก็แค่การทดสอบรายการแรกก็เท่านั้น ผลสอบในรอบหลังยังไม่ทราบเลย ได้ยินหลินหยุนพูดขึ้นแบบนี้ชายหนุ่มในชุดคลุมยาวสีเขียวรูปร่างค่อนข้างผอมและไม่ค่อยสูงนักที่อยู่ด้านข้างของหยูเฮ่อก็ได้พูดขึ้นแบบติดตลกว่าพูดได้ไม่เลวเลยในรอบแรกเพียงแค่ทดสอบรากทิพย์หากจะบอกว่าสำคัญมันก็สำคัญ หากบอกว่าไม่สำคัญ มันก็เท่านั้นเอง ฉันได้ยินมาว่าก่อนหน้านี้เหมือนจะเคยมีปรากฏบุคคลแบบหลินหยุนนี้มาก่อนด้วย รอบแรกทดสอบรากทิพย์ลำแสงสีแดงเจิดจ้าสว่างไสว ทำให้เกิดการครึกโครมฮือฮาขึ้นเป็นอย่างมาก แต่เมื่อมาถึงรอบที่สองและรอบที่สามเพราะว่าเป็นรากทิพย์ผสมสุดท้ายก็ไม่สามารถผ่านการทดสอบได้ ชายหนุ่มในชุดคลุมยาวสีเขียวนี้แสดงออกถึงการอิจฉาริษยาไม่น้อยกับการที่หลินหยุนสร้างความครึกโครมฮือฮาขึ้นเมื่อสักครู่นี้ ดังนั้นการพูดจาก็จะแฝงไปด้วยความหมายที่เสียดสีเหน็บแนมอยู่บ้าง เมื่อคนผู้นี้พูดแบบนี้ออกมาอีกกี่คนที่เหลือนั้นก็ไม่มีใครรับไม้ต่อ ทุกคนไม่ใช่ว่าจะโง่เขลาต่างก็ฟังออกถึงความหมายที่แฝงอยู่ในคำพูดดังกล่าว กลับเป็นหยูเฮ่อที่รีบพูดขึ้นว่าฉันว่าพี่หลินน่าจะผ่านการทดสอบอีกสองรอบที่เหลืออยู่ได้แน่ ใช่แล้วพี่หลินฉันจะขอแนะนำพวกเขาให้รู้จักสักเล็กน้อย ในเมื่อพวกเราต่างก็ผ่านการทดสอบรอบแรกกันแล้ว การทดสอบอีกสองรอบที่เหลือคงน่าจะผ่านได้อย่างไม่ยากเย็น ซึ่งนับจากนี้ไปพวกเราคงจะต้องปฏิบัติงานร่วมกันแล้ว ขณะที่พูดก็ชี้ไปยังชายหนุ่มในชุดคลุมยาวสีเขียวที่พูดขึ้นเมื่อสักครู่นี้พร้อมกับพูดขึ้นว่าผู้นี้ก็เป็นคนของเมืองโม่มีชื่อว่าอู่ชิ่งมาจากตระกูลอู่ ส่วนคนที่อยู่ด้านข้างพี่อู่ก็คือหลี่จิ้ง หลินหยุนพยักหน้าถือว่าเป็นการทักทาย แต่ก็ไม่ได้พูดอะไรเพิ่ม ในขณะเดียวกันก็มีอีกคนหนึ่งเดินเข้ามาจากประตูบานนั้น ช่อง Tam Jai To Day บทที่หนึ่งสี่แปดสี่ผู้มาเยือนยามดึก นั่นคือหญิงวัยกลางคนคนหนึ่ง มองดูแล้วรู้สึกเหมือนว่าจะเป็นคนที่อ่อนโยน อีกทั้งภายในร่างกายก็ไม่มีการเคลื่อนไหวของพลังทิพย์ที่ชัดเจน เมื่อมาถึงก็ได้พยักหน้าทักทายกับหลินหยุนและคนอื่นๆแล้วก็เดินไปนั่งอยู่ด้านข้าง โดยที่ไม่ได้มานั่งรวมอยู่กับพวกหลินหยุน แต่ว่าสายตาของเธอได้จ้องมองมาที่หลินหยุนอยู่เป็นเวลานาน หลินหยุนเองก็ได้กวาดสายตาชำเลืองมองไปยังฝ่ายตรงข้ามเล็กน้อยแล้วก็เบนสายตากลับมา หลังจากนั้นการทดสอบรอบแรกก็ดำเนินต่อไปเมื่อมาถึงเวลาช่วงพลบค่ำการทดสอบรอบแรกก็เสร็จสิ้นลงเรียบร้อย สำหรับจำนวนผู้ที่ผ่านการทดสอบในรอบแรกนั้นมีทั้งสิ้นสิบเก้าคนในจำนวนสิบเก้าคนนี้ยังมีคนรู้จักคุ้นเคยอยู่หนึ่งคนด้วยนั่นก็คือถังหม้อ ทั้งสองคนนั่งอยู่ด้วยกันพร้อมกับดื่มชาไปพลางและพูดคุยกันไปพลาง ถังหม้อเป็นคนคุยเก่งรับรู้สิ่งต่างๆมากมายดังนั้นมักจะมีเรื่องราวที่ให้พูดคุยโดยไม่รู้จบ สำหรับเรื่องการทดสอบของหลินหยุนนั้น จะต้องได้รับคำชื่นชมเยินยออย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ไม่นานชายชราในชุดขาวคนหนึ่งก็เดินตรงมายังศาลาแห่งนี้ ทุกท่านคุณชายแต่ละท่านได้ผ่านการทดสอบรอบแรกของตระกูลโม่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว การทดสอบในวันนี้ก็สิ้นสุดลงเพียงเท่านี้ จากนี้ไปทุกคนจะต้องพักอาศัยอยู่ที่ตระกูลโม่ โดยพวกเราจะจัดแจงที่พักอาศัยให้กับทุกท่าน รวมไปถึงอาหารการกินด้วย ขอเชิญทุกท่านตามฉันมาเลย เมื่อชายชราพูดจบก็หันหลังแล้วมุ่งหน้าเดินไปยังลานบ้านส่วนที่สาม หลินหยุนกับถังหม้อและคนอื่นๆก็ไม่ได้พูดอะไรมากนัก และเดินตามหลังของชายชราผู้นั้นไป ภายในลานบ้านส่วนที่สามก็มีบริเวณพื้นที่กว้างขวางอย่างมากถึงขนาดมีสวนดอกไม้มีภูเขาจำลองซึ่งสภาพแวดล้อมบรรยากาศเยี่ยมยอดมากทีเดียว หลินหยุนกับถังหม้อและคนอื่นๆได้ถูกจัดแจงให้เข้าพักในห้องรับแขกที่อยู่ด้านข้างสนาม หลินหยุนกับถังหม้อพักอยู่ในห้องพักที่ติดกันแน่นอน โดยที่คนอื่นก็ไม่ได้พูดอะไร จิตใจของทุกคนต่างหมกมุ่นอยู่กับการทดสอบที่จะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้ ท้องฟ้ามืดมิดลงไปอย่างรวดเร็ว ร่วมทานอาหารกันอย่างเรียบง่าย แล้วทุกคนก็แยกย้ายกลับเข้าไปในห้องพักของตนเอง ส่วนหลินหยุนยืนอยู่หน้าประตูห้องพักและมองไปยังสนามอย่างเงียบสงบ โดยกำลังพิจารณาสำรวจการออกแบบและตกแต่งภายในบริเวณลานบ้านแห่งนี้ หากบอกว่าคนของตระกูลโม่เป็นคนที่มาจากดาวไกอาที่มาเยือนสถานที่แห่งนี้เมื่อครั้งอดีตบางทีในรายละเอียดจุดเล็กจุดน้อยอาจจะทำให้เขาพบเจอกับเบาะแสบ้างก็เป็นได้ แต่เมื่อสังเกตสอดส่องอยู่สักพักใหญ่แล้วหลินหยุนก็เกิดความผิดหวังขึ้นเล็กน้อย ซึ่งเขาไม่พบเจอข้อมูลพิเศษอะไรแม้แต่น้อยเลย หลังจากที่สำรวจครู่หนึ่งแล้วหลินหยุนก็กลับเข้าห้องพักนั่งขัดสมาธิอยู่บนเตียงเริ่มต้นบำเพ็ญฝึกฝน เวลานี้เขาอยู่ในขั้นยาทองระดับแปดชั้นสูงสุดแล้ว ถ้าหากมีสมบัติล้ำค่าสูงสุดที่ใช้ในการหลอมยาทองเขาก็สามารถทำการหลอมยาทองได้ทุกเมื่อเลย แต่ตอนนี้ไม่สามารถหลอมยาทองได้ทำได้เพียงแค่บำเพ็ญฝึกฝนต่อไป เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการหลอมยาทอง แต่ว่าหลังจากผ่านพ้นช่วงเวลาเที่ยงคืนไปแล้วทันใดนั้นก็มีพลังเคลื่อนไหวที่เบาบางแวบผ่านห้องพักของหลินหยุน พลังเคลื่อนไหวนี้อ่อนแอเบาบางอย่างมาก ถึงขนาดที่หลินหยุนเหมือนจะรู้สึกว่าเป็นภาพลวงตา แต่จิตใจที่ระแวดระวังของเขานั้นแตกต่างไม่เหมือนกับคนอื่น ขับเคลื่อนพลังบำเพ็ญขึ้นโดยที่ยังไม่ได้ลงมือกระทำการบุ่มบาม เพราะเขารู้สึกได้ถึงความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า ซึ่งชัดเจนเลยว่าเกิดจากพลังที่อ่อนแอนั้น หลินหยุนขับเคลื่อนพลังบำเพ็ญเพื่อขจัดความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าให้หมดไป ที่นี่คือตระกูลโม่เป็นไปไม่ได้เลยที่จะมีคนคิดลงมือทำร้ายเขา เพราะว่าหลังจากที่เขาขับเคลื่อนพลังบำเพ็ญแล้วก็รับรู้ได้ว่าพลังดังกล่าวได้แผ่ปกคลุมไปทั่วห้องพักของพวกเขาทุกคนแล้ว ครุ่นคิดชั่วครู่หลินหยุนก็เข้าใจได้แล้วว่านี่คงจะเป็นการทดสอบรายการที่สองเป็นแน่ ไม่อย่างนั้นตระกูลโม่คงจะไม่ให้พวกเขาพักอาศัยอยู่ที่นี่หรอก นี่คงจะเป็นการทดสอบรอบที่สองในแบบที่ไม่ทันได้ตั้งตัว ในตอนนั้นเขาเองก็ยังไม่ได้ขจัดพลังดังกล่าวทิ้งไป แต่ว่าหลังจากนั้นครู่หนึ่งกลิ่นอายลมหายใจก็ปรากฏขึ้นที่หน้าประตูห้องของเขาแล้ว หยุดชะงักอยู่ที่หน้าประตูชั่วขณะหนึ่งเหมือนว่ากำลังประเมินความเคลื่อนไหวภายใน หลังจากนั้นเงาร่างนี้ก็ผลักประตูเบาๆแล้วค่อยๆ เดินเข้ามาด้านใน หลินหยุนก็จ้องมองไปยังคนที่มาเดินเข้ามาทันที เวลานี้คนที่มาเยือนก็มองเห็นหลินหยุนว่ามีแววตาสดใสอย่างที่สุด ทันใดนั้นดวงตาของคนที่มาเยือนก็เป็นประกายขึ้นแต่จากนั้นก็สงบเป็นปกติลง ผู้มาเยือนได้เอื้อมมือกลับไปปิดประตูแล้วก็มานั่งลงที่ด้านข้างโต๊ะแปดเหลี่ยม จากนั้นก็รินน้ำชาให้กับตนเองพร้อมกับพูดขึ้นว่าพวกนายมากันตั้งหลายครั้งแล้วยังต้องการทำแบบนี้ต่อไปอยู่อีกเหรอ พูดตามตรงถ้าพวกนายยังไม่เหนื่อย แต่ทางตระกูลโม่นั้นเหนื่อยมากพอแล้ว กระทำการแบบนี้มันช่างน่าเบื่อสิ้นดี ทุกครั้งพวกนายจะต้องส่งคนมา และทุกครั้งก็เป็นแบบนี้โดยที่ไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยและไม่รู้ว่าเมื่อไรจะจบสิ้นกันเสียที แบบนี้มันไม่เข้าท่าเลยจริงๆ ถ้าหากในทุกครั้งส่งมาเพียงคนเดียวก็ยังไม่เป็นไร ครั้งนี้ส่งมากันตั้งสองคนเลย แบบนี้มันหมายความว่าอย่างไร หญิงสาวมีผ้าคลุมหน้าพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวล คำพูดของเธอต่อให้เป็นการแสดงออกถึงความไม่พอใจแต่ก็ยังไม่ทำให้ผู้ฟังเกิดความโมโห กลับทำให้เกิดความรู้สึกเห็นอกเห็นใจแทน เห็นด้วยกับคำพูดของฝ่ายตรงข้ามจากใจจริง หลินหยุนเคลื่อนสายตาพร้อมกับจิตใจสั่นไหวขึ้น นี่คงคิดว่าเขาเป็นคนของนิกายวิญญาบริสุทธิ์แล้วอย่างนั้นเหรอ ถูกต้องเป็นเช่นนั้นจริง ฮ่าฮ่า ส่วนอีกคนหนึ่งที่ผู้หญิงคนนี้พูดถึงนั้นก็คงจะเป็นถังหม้ออย่างไม่ต้องสงสัยแล้ว เห็นว่าหลินหยุนไม่พูดอะไรผู้หญิงนั้นจึงพูดต่อว่าแม้กระทั่งเพื่อกำจัดความสงสัยของพวกนายตระกูลโม่ของพวกเรายังจัดแจงให้คนของพวกนายพักอาศัยอยู่ที่นี่อีกเป็นเวลานาน เป็นทางพวกนายเองที่รู้สึกว่าไม่ได้รับประโยชน์อะไร ดังนั้นจึงสั่งให้คนกลับออกไปจากที่นี่ ในเมื่อยังรู้สึกไม่วางใจต่อตระกูลโม่ของพวกเราแล้วทำไมจะต้องสั่งให้คนกลับออกไปด้วยล่ะ ช่างไม่เข้าใจวิธีการกระทำของพวกนายเลยจริงๆหลายปีมานี้ตระกูลโม่ของเราต่างก็วางตัวเงียบไม่รู้จริงๆว่าเมื่อไรพวกนายถึงจะยอมเชื่อสักที หรือว่าตราบใดที่ตระกูลโม่ของเรายังอยู่ในเขตเหนือต่อไป พวกนายก็จะต้องเฝ้าสังเกตการอยู่อย่างนี้ไปตลอดใช่ไหม ได้ยินอย่างนี้หลินหยุนก็สามารถยืนยันได้แล้วว่าตระกูลโม่นี้ จะต้องเป็นสาขาแห่งหนึ่งของแขกผู้มาเยือนจากดาวไกอานั้นอย่างแน่นอน หลินหยุนพูดขึ้นว่าฉันไม่ใช่คนของนิกายวิญญาบริสุทธิ์คำพูดของเธอนี้ควรจะนำไปพูดกับคนที่อยู่ห้องด้านข้างถึงจะถูก ผู้หญิงได้ยินดังนั้นก็อดไม่ได้ที่จะกระพริบเคลื่อนสายตาอีกครั้งจากนั้นก็หัวเราะราวกับกำลังเยาะเย้ยตนเองราวกับว่ากำลังเยาะเย้ยที่หลินหยุนปฏิเสธจากนั้นก็พูดขึ้นว่าดูเหมือนว่าพวกนายจะส่งคนให้มาประจำการอยู่ที่ตระกูลโม่อีกแล้วใช่ไหม นายมีพรสวรรค์ความสามารถที่สูงส่งขนาดนี้ นิกายวิญญาบริสุทธิ์ช่างทุ่มเทเสียจริง และก็ให้ความสำคัญในตัวของนายด้วย แต่ทำไมฉันเองไม่เคยทราบมาก่อนเลยว่านิกายวิญญาบริสุทธิ์ถึงได้มียอดฝีมือที่เก่งกาจไร้เทียมทานเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งคน หรือว่านายมาจากเขตกลางฟ้า หลินหยุนที่เก่งกาจระดับนี้ไม่เพียงแต่แสดงความสามารถอันแตกต่างในการทดสอบเท่านั้น ยังสามารถรักษาตนเองให้ตื่นตัวท่ามกลางพลังลวงตาของเธอได้ไม่เพียงเท่านี้ที่สำคัญที่สุดคือแม้แต่ตนเองนั้นก็ยังไม่มองไม่ออกเลย นี่ไม่ใช่ว่าคนธรรมดาทั่วไปจะสามารถทำได้ พลังบำเพ็ญของหลินหยุน ไม่ได้ด้อยไปกว่าเธออย่างแน่นอน เธอเข้าใจเป็นอย่างดีถึงพลังบำเพ็ญของตนเอง แต่หลินหยุนที่มีอายุขนาดนี้ซึ่งน่าจะเท่ากับตัวเธอสามารถมีพลังความสามารถที่แข็งแกร่งได้ถึงขนาดนี้จึงทำให้เธอถึงกับเหลือเชื่อเป็นอย่างมาก หลินหยุนหัวเราะและพูดขึ้นว่าฉันเองนั้นก็สนใจเขตกลางฟ้าอยู่เหมือนกัน เชื่อว่าในอนาคตจะต้องไปยังสถานที่แห่งนั้น แต่คงยังไม่ใช่ในตอนนี้ฉันไม่ได้มาจากเขตกลางฟ้าอย่างที่เธอพูดหรอกแม้กระทั่งเขตกลางฟ้าเอง ฉันก็ยังไม่รู้จักและไม่เข้าใจอะไรเลย ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ